สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วพาเลาะสำรวจถนนเมืองไทยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวนี้อ้อยแล้วเสร็จแล้วก็จะพาเลาะแล้วนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านใครจะเลาะไปกับตีติดกดติดตามรับชมไว้เลยนะคะจะพาเลาะดูถนนเมืองไทยค่ะเลาะไปทั่วแล้วค่ะช่วงนี้เนาะออกจากวันนี้มาแถวอุดรนะคะอาทิตย์ต่อไปก็จะไปว่าจะไปอ่าโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะจะไปสำรวจถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อได้ยินข่าวว่ามีรถบัสนะคะเกิดอุบัติเหตุก็เลยอยากรู้นะคะว่าถนนแถวนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนแล้วนะคะนั่นแหละค่ะตอนตอนนี้นะคะชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่จังหวัดอุดรกันก่อนนะคะวันนี้ตีไม่ได้เป็นคนขับแฟนตีเป็นคนขับนะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านแฟนตีพาเลาะค่ะตีขับไม่ได้ค่ะทุกคนขับไม่ได้ขับเป็นอยู่แต่ขับไม่ได้นะคะไม่รู้จะไปทางไหนนะคะขนาดแฟนตียังพาตีหลงเลยนะคะมาจังหวัดอุดรทีไรนะคะถ้าเข้ามาในตัวเมืองไม่หลงไม่ใช่ตีแล้วนะคะเพราะว่าแฟนก็พาหลงค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองที่ขนาดว่าชัยภูมิเนาะพื้นที่จังหวัดที่ตัวเองอยู่แท้ๆก็ยังหลงเลยนะคะนั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศค่ะดูถนนจังหวัดอุดรถนนอุดรค่ะทุกคนโอ้ยสร้างสะอาดและสวยงามตามากๆมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรถนนก็ลาดยางใหม่ปูใหม่อีกค่ะทุกคนโอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะความเจริญของโอ้ยเห็นรถลาวแล้วนะคะป้ายทะเบียนสีเหลืองๆจำได้เลยค่ะป้ายทะเบียนรถมาจากลาวนะคะทุกคนนี่แหละค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆสะอ่อนถนนเนาะสะอ่อนอ่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอ่อนความเจริญของถนนเมืองไทยนะคะดูค่ะรถจอดเรียนไซไล่แถวนี้บอกได้เลยว่าอุดรเมืองนี้เป็นเมืองที่คนลาวชอบมาเที่ยวเยอะมากนะคะนับแต่ข้ามด่านมาใครก็บอกว่ามาเที่ยวห้างอุดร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 ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะถ้าพูดถึงห้างอุดรนี่โอ้ยออกไปโซนอ่าไปทางถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์ไปทางหนองบัวลำพูเนาะพี่พี่ เอฟ ซี โอ้ยเนี่ยค่ะทุกคนสะอาดสวยงามตานะคะมีการเปลี่ยนแปลงยอมรับนะคะอยู่เมืองไทยไม่เหมือนเก่าไม่เหมือนเดิมนะคะทุกคนดูค่ะสายไฟค่ะทุกคนโซนนี้ยังมีสายไฟอยู่เพราะวันนี้ที่ตีพาพี่พี่ เอฟ ซี มาเลาะมาเลาะอะไรมาเลาะดูความเจริญความคืบหน้านะคะว่าเพื่อนบอกถนนอยู่จังหวัดอุดรก็ไม่ธรรมดานะคะเพิ่นเอาสายไฟลงดินแล้วเนี่ยโอ้ยตีก็เลยอยากจะมาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยมาทีไรก็สะออนทุกทีกะงึดกะง้อคักๆอีหลีนะเพิ่นเอาลงได้จังใดเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเนาะเอาสายไฟออกแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมโล่งหูโล่งตาสะอาดหูสะอาดตางามหูงามตามากๆเลยค่ะสายไฟไม่มีแล้วนะคะอุดรไม่ธรรมดาแต่เพิ่มมาด้วยตู้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นตู้เขาเรียกว่าตู้ตู้ไฟหรือเปล่าเนาะนะคะมีตู้เป็นตู้ขาวๆตั้งอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะคะดูค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้มาเจอน้ำพุค่ะทุกคนมาเจอน้ำน้ำพุค่ะโอ้ยมาเห็นน้ำพุนะคะทุกคนอู้สวยงามมากๆเลยค่ะหังไม่มีสายฟืนสายไฟอุ้ยเห็นแล้วก็งดงามเป็นตาสะออนแล้วนะคะทุกคนอุ้ยนะคะเห็นไหมคะไม่มีสายไฟเลยค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะสะอาดหูสะอาดตางดงามวันนี้มาชมความคืบหน้าหรือว่าพามาเลาะอยู่ที่อุดรนะคะถนนก็เฮ็ดใหม่ทำใหม่ฟุตบาทก็ทำใหม่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอยู่เส้นทางอะไรที่มีเสาไฟเป็นรูปหงส์นะคะทุกคนหน้าโรงเรียนอ่าเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยอ่าราชภัฏจังหวัดอุดรหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่ถนนเส้นนั้นนะคะตีก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อถนนอะไรนะคะทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาด่วนนะคะตีไม่รู้จะพอพิมพ์ค้นหายังไงนะคะความรู้ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็อ่ะส่วนใหญ่ก็จะได้แต่คำแนะนำจาก พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอบพระคุณมากอุ้ยงดงามแท้ๆนะคะทุกคนมาแล้วค่ะถึงถนนเส้นนี้แล้วนะคะทุกคนสวยงามมากๆถนนก็ทำใหม่แล้วค่ะดูดอกอ่ะเขาเรียกว่าเกาะกลางถนนนะคะต้นไม้เขียวขจีสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะถนนเส้นนี้ค่ะมีสะพานลอยนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดรอรถเมล์หรือว่ารถอาบัสก็แล้วกันเนาะพี่ๆซีท่านอันนี้ก็จะมีสามล้อนะคะมันเขียนมาอ่าส่งพระเจริญนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรนะคะนะคะโอ้ยสะออนเสาฟืนเสาไฟสะออนถนนนะคะทุกคนสะออนถนนนี่แหละค่ะคือถนนเพิ่นเรียกว่าถนนต่างจังหวัดถ้าออกจากอ่าเพิ่นเรียกว่าถ้าออกจากกรุงเทพมาเนาะภาษาบ้านตีก็คือเรียกว่าบ้านนอกนะคะเรียกว่าบ้านนอกหรือว่าชนบทนะคะแต่อันนี้คือตัวเมืองอุดรนะคะตัวเมืองอุดรตัวเมืองเขตชนบทหรือว่าตัวเมืองต่างจังหวัดของไทยไม่ธรรมดาถ้าอยากเห็นความเจริญของเมืองไทยไม่ต้องมาไกลก็ได้นะคะไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพนะคะเอาแค่เมืองอุดรนะคะเอาแค่เมืองอุดรส่วนหนึ่งของเมืองอุดรนะคะ ก็รู้แล้วว่าเจริญขนาดนี่คือความเป็นจริงนี่คือเรื่องจริงและภาพจริงๆนะคะไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ตัดต่อนะคะเอาแต่ที่ดีๆพามาดูความจริงเลยนะคะถนนเส้นนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะเป็นถนนที่งดงามและสะอาดหูสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะขับไปเรื่อยๆแหละชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะใครที่ถามถึงความแตกต่างนะคะมาดูเอาค่ะมาดูเอาบ่อยากเว้าหลายเนาะทุกคนนะล่ะค่ะให้ภาพมันฟ้องนะคะเรื่องความแตกต่างนะคะทุกคนอันนี้ตีไม่ได้ให้เปรียบเทียบนะแต่เมื่อมีคนมาถามก็จะพามาดูแค่นั้นเองนะคะเมื่อมีคนถามก็พามาดูถึงความจริงพามาดูให้เห็นกับหูกับตาเลยนะคะไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอวยเดี๋ยวจะหาว่าอวดว่าอ้างก็เลยมาพาดูความจริงไปเลยค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะข้อมูลนะคะไม่มีค่ะทุกคน <laughs> โทษทีนะคะก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะข้อมูลเนาะนั่นแหละค่ะตีไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนอะไรนะคะรู้แค่ว่าถนนเส้นนี้มาทางนะคะมีป้ายบอกอยู่แต่อ่านไม่ทันนะคะมีป้ายบอกอยู่ค่ะขอพามาดูความเจริญก็แล้วกันพามาดูความสวยความงามพามาดูการพัฒนาของถนนเมืองไทยในต่างจังหวัดหรือว่าตัวเมืองชนบทบ้านนอกของไทยก็แล้วกันนะคะอันนี้คือตัวเมืองชนบทนะคะไม่ใช่เมืองหลวงนะคะที่นี่คือจังหวัดอุดรห่างจากชายแดนลาวประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ กิโลก็ได้นะคะและเป็นเมืองที่คนลาวมาอาศัยอยู่เยอะมากไม่ว่าจะมาทำงานไม่ว่าจะมีมามีลูกมีผัวมีแฟนไม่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 บอกว่ามีซู้ดีกว่าเนาะอันนี้มันอาจจะผิดผิดหูนิดนึงนะคะมามีแฟนมีลูกมีผัวอยู่นี่มาสร้างครอบครัวอยู่นี่มาสร้างชีวิตใหม่อยู่นี่ก็เยอะนะคะและมีเพื่อเรียกว่ามีสายเลือดไทยลาวก็เยอะเหมือนกันนะคะมีลูกครึ่งเยอะเหมือนกันนะคะตีเองก็หนึ่งในนั้นนะคะที่มีสายเลือดคนอุดรที่อยู่อำเภอเพ็ญนะคะตีเป็นคนลูกหลานอำเภอเพ็ญนะคะมีสายเลือดคนอุดรอยู่ที่อำเภอเพ็ญเนาะอันนี้คือเพื่อนเรียกว่ากองทัพหรือเปล่าอู้ทุกคนเชื่อไหมอ่ามีเครื่องบินนะคะอันนี้ของแท้หรือจำลองคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคันใหญ่มากนะคะทุกคนของแท้หรือจำลองนะคะนะคะอยู่หน้าอ่าค่ายทหารอยู่ที่พูนพูนเพิ่นสร้างอีหยังอีกแล้วนะทุกคนอันนี้เพิ่นสร้างอีหยังเนี่ย นะคะ โอ้ยเพิ่นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดไม่ยั้งจริงๆไม่เคยหยุดอยู่ที่เก่าพัฒนาแล้วพัฒนาอีกสร้างแล้วสร้างอีกนะคะงามแล้วก็งามอีกเจริญแล้วก็เจริญอีกยอมรับนะคะประเทศไทยเมืองไทยนะคะงบประมาณเพิ่นเยอะจริงๆนะคะแต่ละปีละปีเนาะไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงพยาบาลนะคะขยายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็น การเพิ่มเติมมาด้วยการสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนอย่างเช่นเพิ่มเติมเสาไฟเพิ่มเติมเกาะกลางถนนขยายเลนถนนนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางไปไร่ไปนาอุ้ยเป็นตาสะอ่อนนะคะอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนจริงๆนะคะโอ้ยเว้าไปเว้ามาก็อิจฉาเฮเด้เนาะการเสียภาษีของเพิ่นได้อย่างมาคืนได้คืนมาแบบคุ้มค่าจริงๆนะคะได้ถนนหนทางที่สะดวกสบายได้ความสว่างไสวในตอนกลางคืนนะคะอู้จุดนี้สะพานลอยอะไรอะคะทำไมทำสวยเพิ่งเขียนว่าขอนแก่นตรงไปหนองบัวลำพูโอ้ข้างหน้าน่าจะเป็นถนนมิตรภาพนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้ยกลับรถกลับไปกลับมาก็มาทะลุออกทางกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมันเขียนว่าโรงพยาบาลหรือเปล่าเมื่อตะกี้อ่านไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะหาทางอ่ากลับรถไปอีกเข้าสู่ตัวเมืองเหมือนเดิมละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านยังไม่สะใจนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรห้างอะไรเนี่ยทำไมโอ้สวยงามมากอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้อะค่ะทุกคนนี่เป็นเรียกว่าห้างอะไรเพื่อน วี ที แปลว่าอะไร วี ที นี่ห้างอะไรสงสัยเหมือนกันโอ้เครื่องบินค่ะทุกคนเห็นเฮือยนต์เฮือยนต์บ้านตีเพิ่นเรียกว่าเฮือยนต์นะคะโอ้เครื่องบินนะคะเพิ่นกำลังลงหรือกำลังขึ้นกันแน่นั่นน่ะโอ้คันใหญ่มากเลยนะคะโอ้วันนี้ได้บรรยากาศได้เห็นเครื่องบินพร้อมนะคะทุกคนนะคะทุกคนโอ้โหจุดนี้ก็ถ้าพูดถึงจังหวัดอุดรเนาะเพิ่นก็จะมีสนามบินด้วยนะคะเคยพาน้องใจเข้าไปเที่ยวชมอยู่ครั้งหนึ่งนะคะทุกคนตีก็ไปครั้งสองครั้งเลยเนาะไปก่อนน้องใจครั้งหนึ่งแล้วก็พาน้องใจเข้าไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะคะโอ้ยรู้สึกว่าเพิ่นตื่นเต้นแห้งแห้งนะคะได้เห็นสนามบินได้เห็นเครื่องบินเนาะกับภาษาสาวบ้านนอกเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสาวบ้านนอกบ่เคยเห็นเครื่องบินคราวนี้เพิ่นก็ได้ไปนั่งสมใจแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะไปทำงานเกี่ยวกับการเกษตรล่ะค่ะก็ไว้มีโอกาสนะคะน้องเขาได้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะถ่ายคลิปตอนไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนะคะแต่ยังไม่ได้ส่งมาให้พี่แต่ไปเกาหลีก่อนนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็รอส่งคลิปก็แล้วกันว่าเมื่อไหร่น้องถึงจะส่งมาให้ว่ามีโอกาสเพิ่นจะส่งคลิปมาให้นะคะทุกคนเพราะว่าสัญญาณอยู่ที่ตอนที่น้องอยู่ที่ฝั่งลาวสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ส่งมาให้นะคะก็ถ้าไป ถึงที่นู่นแล้วไว้มีโอกาสแล้วจะส่งกลับคืนมาให้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรอชมก็ได้เดี๋ยวเราชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่จังหวัดอุดรกันก่อนนะคะนั่นแหละค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆจ้า ขับไปขับมาก็โอ้ยจะเป็นตาสะออนเนาะฟุตบาทเพิ่นนะคะฟุตบาทในทางเท้านะคะอู้จะแม่นสะอาดงามตาถนนก็แม่นคักแม่นแน่เป็นระเบียบเรียบร้อยคักนะคะทุกคนบ่มีแม้กระทั่งเศษขยะนะคะตอนนี้เราก็ถึงหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะอยู่ที่จังหวัดอุดรนะคะถ้าตีอ่านภาษาไทยไม่ผิดนะถ้าอ่านผิดพลาดนะคะพี่พี เอฟ ซี ก็แนะนำหน่อยก็ได้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะผิดพลาดประการใดตีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะนะคะสะพานลอยแห่งนี้พลาดไม่ได้ค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านดูค่ะพื้นนะคะดูพื้นค่ะทุกคนพื้นเพื่อนนะคะสะอาดค่ะสะอาดแน่เนาะเศษขยะถุงลูกถุงยางนี่บ่มีนอกจากเศษใบไม้ที่ปลิวร่วงหล่นนะคะดูค่ะนะคะโอ้โหดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูความสวยงามดูความเจริญดูการพัฒนาของเพื่อนตอนนี้ตีเองก็อยู่บนสะพานลอยนะคะสิ่งแรกที่ตีถ่ายภาพอยู่ที่เมืองไทยเนาะตีชอบถ่ายบนสะพานลอยนี่คือเรียกว่าจุดเด่นของตีก็แล้วกันนะคะตีชอบถ่ายภาพบนสะพานลอยเนาะเพราะอะไรจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่งคืออะไรคือเราได้ภาพรวมๆของถนนเมืองไทยขับรถถ่ายภาพก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งและบนสะพานลอยก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมเราจะเห็นความสวยงามที่แตกต่างจากการขับรถผ่านก็แล้วกันนะอันนี้คือเราขึ้นบนสะพานลอยนะคะหน้าลงหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ที่อุดรนะคะนะคะดูเกาะกลางถนนเพิ่นนะคะดูระเบียงเพิ่นเรียกว่าอะไรฟุตบาทเนาะนะคะเสาฟืนเสาไฟนี่โอ้ยเป็นตาสะอ่อนนะคะเสาหนึ่งโบเมนถึกถูกนะตีว่าเนี่ยน่าจะสร้างบ้านตีได้เป็นหลังเลยก็ว่าได้นะเสาหนึ่งนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อ่าเพิ่นเรียกว่าอ่าเสาเสาดอกอะไรเนี่ยคล้ายๆเหมือนดอกจานเลยค่ะทุกคนดอกจานดอกจานสีแดงๆที่มันบานเดือนสามอะค่ะทุกคนเนาะอันนี้คือคล้ายๆนะคะไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าหรือพูดผิดนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านนะคะแหล่งชุมชนที่สำคัญค่ะทุกคนซ้ายมือมีเซเว่นนะคะขวามือเป็นโรงเออเป็นอ่าโรงเรียนก็แล้วกันหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะทุกคนนะคะแถวนี้มีเซเว่นค่ะนี่ค่ะเซเว่นนะคะเซเว่นค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะนะคะจะมีทั้งนักเรียนมีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาดูค่ะฟุตบาทเพิ่นตอนนั้นตีมหาเพิ่นยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้เพิ่นสร้างเสร็จแล้วแถมไม่มีสายไฟแล้วนะคะดูค่ะสะอาดมากสะอาดทั้งข้างบนสะอาดทั้งข้างล่างนะคะดูค่ะฟุตบาทสะอาดมากนะคะฟุตบาทเพิ่นก็ทำใหม่นะคะถนนก็ทำใหม่อีกนะคะทุกคนอยู่จุดนี้นะคะจะมีรถรับจ้างสามล้อด้วยอันนั้นเป็นรถตู้นะคะรถตู้สายอุดรหนองคายหรืออุดรหนองบัวลำพูหรือเปล่าเนี่ยอุดรอะไรแต่ตีอ่านไม่ออกค่ะสายตาสั้นค่ะทุกคนนะคะสายตาสั้นตีเป็นคนสายตาสั้นนะตัวหนังสืออยู่ไกลๆเนี่ยอ่านแทบจะไม่ออกนะคะทุกคนนี่ค่ะตู้เขาเรียกว่าตู้อะไรตู้ตู้ตู้ควบคุมไฟหรือเปล่านะคะทุกคนเห็นไหมจะตั้งเป็นระยะระยะระยะอยู่เบื้องขวามือค่ะเห็นไหมขวามือค่ะทุกคนจะมีตู้ขาวๆเนี่ยค่ะตั้งอยู่เป็นจุดๆๆประมาณสักสิบเมตรยี่สิบเมตรนี่แหละความห่างกันนะคะแล้วก็จะฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะมีที่นั่งรอรถนะคะขวามือก็มีซ้ายมือก็มีนะคะที่นั่งรอรถที่สำคัญนะที่นั่งรอรถมีที่ซักแบกด้วยนะคะมีที่ซักแบกด้วยค่ะตรงนั้นก็จะเป็นวงเวียนถ้าพูดถึงถนนอยู่ที่จังหวัดอุดรตีบอกเลยตีว่าเข้ามาทีไรตีหลงทุกทีค่ะเพราะว่าถนนเหมือนเขาวงกตเลยนะคะและที่สำคัญค่ะทุกคนโอ้ยไฟแดงนี่เยอะมากนะคะไฟแดงนี่เยอะถี่กันมากเลยนะคะไฟแดงนี่โอ้ยติดกันอ่าขับไปเรื่อยๆก็ถ้าติดไฟแดงนี่จะติดตลอดเลยนะคะทุกคนไฟแดงเยอะจริงๆนะอยู่ที่จังหวัดอุดรนะนะคะทุกคนชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะก็คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยพามาดูพามาสำรวจพามาชมการพัฒนาของเมืองไทยการพัฒนาของถนนเมืองไทยไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะพัฒนาให้เจริญมากกว่าเก่าพัฒนาแล้วพัฒนาอีกพัฒนาเรื่อยๆไป ไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยหยุดพัฒนาค่ะทุกคนโอ้ยแหล่งดูค่ะรถร้านขายรถก็เยอะนะโดยเฉพาะร้านขายรถมือสองร้านขายรถมือแรกร้านขายรถเกี่ยวกับการเกษตรร้านขายมอเตอร์ซอกมอเตอร์ไซค์ห้างใหญ่ๆต่างๆก็เยอะนะคะห้างเซ็นทรัลห้างบิ๊กซีห้างอ่าบิ๊กซีนี่มีหรือเปล่านี่ตียังไม่เห็นบิ๊กซีนะคะอ่าน่าจะมีอยู่แต่ว่าตีตียังไม่เห็นเนาะน่าจะมีอยู่เพราะว่าตีเองก็ยังไปไม่ทั่วนะคะจังหวัดอุดรนะคะจะไปทั่วยังไงไม่ใช่น้อยๆเนาะทุกคนไปทีไรมาทีไรก็หลงนะคะขับรถเสียเวลาหลงไปหลงมานี่โอ้ยโค้งไปโค้งมาทะลุมาที่เดิมแล้วค่ะทุกคนมาที่วงเวียนเหมือนเดิมนะคะนะคะทุกคนชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะสะอ่อนแต่ว่าเพิ่นเอาเสาไฟลงดินเลยสะอาดหูสะอาดตาหลายเนาะบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยจ้า